ผมสามศักดิ์ บุญจวงนะครับ ก็ทำตำแหน่งงาน หัวหน้าแผนกคอมพิวเตอร์นะครับ เกี่ยวกับการสมัครงานผม ได้ข่าวจากทางพี่ที่ ทำงานที่นี่ แล้วก็เขาก็บอกว่าอยากให้ลองมาสมัครงานดู เพราะว่าผมมาสมัครงานปี สี่สิบ ซึ่งตอนนั้นนี่กฎหมายแรงงานเกี่ยวกับคนพิการยังไม่มี ผมก็เลยลองมาสมัครงาน ก็ตามกระบวนการขั้นตอนของเอ่อที่เขาจะมาสมัครงานทั่วไปครับ หลังจากที่มาสมัครงานเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เขาก็กว่ากว่ากว่าจะเข้ามาได้นี่ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับ เขาก็มาทดสอบเราก่อนว่าเราเอ่อ ทำงานได้ไหม อยู่กับคนปกติได้ไหม แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้งานได้ไหม ก็สุดท้ายเขาก็เอ่อเห็นว่าเรา ทำได้ เขาก็เลยบอกว่าโอเค อย่างนั้นก็ลองทำงานดู ก็รับผิดชอบในงานส่วนของเขียนโปรแกรมนะครับ เป็นหน้าที่ก็เป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ แล้วก็ดูแล support สำหรับผู้ใช้งานในบริษัทนะครับ ส่วนเกี่ยวกับการทำงานเขียนโปรแกรมก็ทำโปรแกรมที่ทางบริษัทอยากจะให้เขียน แล้วก็ตามส่วนงานต่างๆครับผม ทำงานมาที่นี่ แล้วนะครับ รวมๆก็ ยี่สิบสี่ ปี หก เดือนกับ ยี่สิบ วันครับผม ก็เกี่ยวกับ ประสบการณ์ก็เยอะ พอได้ครับ เพราะว่ามาครั้งแรกนี้มาในตำแหน่งงานของเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับ เอกสารของคอมพิวเตอร์ แล้วก็ค่อยมาพัฒนา มาเขียนเป็นโปรแกรมเมอร์ ก็มามาครั้งแรกเขาก็ให้เป็นเงินเดือนนะครับ ที่บริษัท ซี เค ชู ก็รู้สึกว่า หลังจากนั้นมาก็มีรายได้เลี้ยงตัวเอง แล้วก็เลี้ยงครอบครัว ก็รู้สึกว่าก็มีรายได้พอดำรงชีพ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าทำให้คนพิการนะครับได้รับโอกาสจากกองทุนนะครับ เพราะว่ามีกฎหมายมารองรับ แล้วก็ทำให้คนพิการได้มีโอกาสที่จะทำงาน แล้วก็มีรายได้